ASICS เผยโฉม Celebration of Movement Pop-Up อีเวนต์สุดยิ่งใหญ่ใจกลางกรุงเทพฯ ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบสอง สิงหาคมนี้ โดยภายในงานทุกคนจะได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ สัมผัสบรรยากาศแห่งกีฬาและการเฉลิมฉลอง ผ่านคอลเลกชันล่าสุดอย่าง Celebration of Sport รวมไปถึงการทดสอบประสิทธิภาพของเทคโนโลยี และรองเท้าวัยรุ่นใหม่ล่าสุด นอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงเรื่องราวการส่งต่อแรงบันดาลใจของผู้คนที่หลากหลายจากทั่วทั้งภูมิภาค เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พร้อมกิจกรรมเวิร์กช็อปสุดพิเศษตลอดช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ด้วย
ดีใจสุดๆ คือ มี ASICS เป็นแบรนด์ที่ผม ชอบมากๆเอ่อ ต้องบอกว่าความฝันของผมตอนเป็นเด็กก็คือเล่นเป็นนักเทนนิส นี่เป็นความฝันอ่าอันหนึ่งของผมนะฮะ อ่าแล้วก็ ASICS เนี่ยมี ambassador หลายคนที่เป็นระดับโลกของเทนนิสนะฮะ โนวัคโจโควิช มีอเล็กซานเดอร์ดิมินอร์อเล็กซ์ดิมินอร์ เขาเป็นแบบฮีโร่ของผมนะฮะที่ที่เป็นนักเทนนิสที่เก่งสุดๆ แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้ร่วมกับแบรนด์ที่เห็นเทนนิสเป็นกีฬาที่สำคัญมากๆ มัน touch ใจจริงๆ touch ใจจริงๆ ผมได้ได้ใส่มาบ้างแล้วนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า performance ทุกอย่างดี มากๆ จริงๆ ผมเพิ่งขึ้นภูเขาฟูจิมา ใช่ครับ
ไปทำไม ไปทำอะไรก่อน
ไป ไปถ่าย YouTube กับอ่าใช่ไปถ่าย YouTube กับกับเพื่อนอีกสองคน ชื่อนินิพอนบอยนะครับ ฝากฝากได้ แล้วก็ใส่ของ ASICS ไป ที่เป็นที่เป็นเสื้อผ้า แล้วมันก็ performance คือดีมาก ในเรื่องของ breathing อ่าถ้าขึ้นขึ้นไปสูงสูง การที่เหงื่อจะออกเยอะๆ มันอันตราย เพราะว่าถ้าเหงื่อออกเยอะๆ มันก็จะเย็นแบบเย็นมากๆ ซึ่งใส่ของ ASICS เหมือนจะ breathe ได้ แล้วก็เหงื่อมันสามารถแบบคลายไปไม่ได้ติดกับตัว ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากๆ
ก็อบอุ่นมากนะ ไม่ผม ผมรู้สึกว่า ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเห็นพัฒนาการของแบรนด์นี้มากๆ ก็แบบตั้งแต่ที่แบบว่าเฮ้ยเขายังเป็นแบรนด์รองเท้าวิ่งอยู่ แล้วก็แบบเหมือนโฟกัส แต่ว่าแบบวิ่งอย่างเดียวแล้วก็เริ่มแบบมี sport style มากขึ้น มีแบบเสื้อผ้ามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือก็คือเห็นการเติบโตตลอด แล้วก็แบบสวยขึ้นทุกๆปีก็ ก็ใส่เป็นชีวิตประจำวันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วมีไม่เขามีรองเท้า trail นะ ก็คือเป็นรองเท้าที่แบบเหมือนกับเอาไว้เดินป่าเลยก็คือแบบกันลื่นกันอะไรกันฝนกันอะไรอย่างเงี้ยมีเหมือนกัน ก็คือ เขาเรียกว่า ต่อจากเนี้ย ก็จะมีรองเท้าแบบ trekking หรือว่าเดินป่ามากขึ้นของ ASICS อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งซึ่งเหมาะผมผมว่าผมเป็นคนแรกๆที่ที่เอาไปใช้ เพราะว่าเราเป็นนักเข้าป่าอยู่แล้ว จริงๆอ่ะผม คือมันเลือกมันตัดสินใจยากนะ เพราะว่าด้วยความที่แบบ มันมีรุ่นใหม่ตลอดแล้วแบบเราก็ชอบหมดอะแต่ว่าหลักๆก็คือ Kayano สิบสี่ ก็จะเป็นรุ่นที่แบบเหมือนกับทุกคนชอบแล้วก็แบบมันก็หายตลอดแล้วก็เหมือนกับไป collab กับแบรนด์ต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้แบบออกมาอย่างที่ที่ใส่มาวันเนี้ยแต่ว่ามันเดี๋ยวจะมองไม่ได้ อันนี้ก็ collab กับ
ยกลูก
อ่ายกไม่ได้เหรอมันก็ collab กับเอ่อบางอย่างก็จะมีแบบมี detail อะไรที่มันพิเศษหน่อยอะไรเงี้ย จริงๆแล้วมันอย่างที่บอกไปก็คือ ASICS อ่ะไม่ได้มีแค่รองเท้าวิ่งอย่างเดียวก็คือมี แบบ มีแบบเสื้อผ้าที่ใส่แบบว่าเป็นสไตล์เป็นแบบเขาเรียกอะไรไลฟ์สไตล์ของเราด้วยอย่างเช่นแบบเราไปเดินห้างเงี้ยเราก็ใส่ ASICS ได้ อย่างเช่นแบบลุคประมาณนี้อะไรเงี้ยแล้วก็รองเท้าก็มีทั้งวิ่ง มีทั้งเดินป่า มีทั้งรองเท้าบาสรองเท้าเทนนิสรองเท้าบอล คือรองเท้าบอลเนี่ยก็ใส่เตะบอล อะไรเงี้ยแล้วก็มีรองเท้า <laughs> ก็ใช่แล้วก็ก็ถูกเนาะ แล้วก็มีรองเท้า casual ด้วยที่แบบใส่เดินห้างได้อะไรเงี้ยแล้วก็เท่ด้วยนะครับ